นิสสันนาวาร่าครับ 2.5 EL Black Edition ไมล์เริ่มต้นแค่ 14,000 กิโล เข้ามาใหม่ทั้งหมด 5 คันที่เพชรยนต์นะครับ ใครสนใจนะ รุ่นไหนคันไหนนะ ทักมาเลยนะสำหรับนี่สีขาวมี 2 คัน สีดำมา 1 คัน และสีเทาดำอีก 1 คัน นาวาร่าเกียร์ออโต้ไมล์น้อย 4 ประตูยกสูง สภาพสวยนางฟ้ารถหน่วยงานมือเดียวปลดระวาง เดี๋ยวมาอัปเดตกัน 5 คันให้ดูก่อนใคร สนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้พามาอัปเดตนะ ช่องนี้เป็นช่องรถกระบะนะครับ หรือช่องรถครอบครัว มีรถกระบะนะครับนิสสันนาวาร่า Black Edition เกียร์ออโต้เป็นปี 19 ผลิตไปปีจด 20 เข้ามาใหม่ครับ มีสีเทาดำแบบนี้นะครับ มีแคลรี่บอยทุกคันนะ เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์เพิ่งลงจากเทรลเลอร์มานะครับ เป็นรถที่เขาเรียกว่าเช่าใช้เนาะหมดสัญญาเป็นปี 19 ผลิตปลายปีจด 20 ครับ เข้ามาทั้งหมด 5 คัน ไมล์น้อยที่สุดนะ 14,000 มีไมล์ 14,000 กิโลนะครับ อยู่ 2 คัน เป็นตัวท็อปด้วยนะ 2.5 EL Black Edition นะครับ แต่งให้แล้วเท่ๆแบบนี้มา 5 คันติดแคลรี่บอยให้ครบสภาพนะครับ รถสวยเกรด A เกียร์ออโต้ขับง่ายๆ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงก็ขับดี มาทั้งหมด 5 คัน คันนี้คันแรกครับนี่เลอะน้ำฝนเลอะน้ำมาเลยนะครับ ยังไม่ล้างนะนี่เข้าใหม่สภาพแรกรับครับ ได้เบาะหนังครับกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ มาให้ครบครัน เกียร์ออโต้ด้วยสวยน่าใช้เลยนะ แต่งเดิมแท้โรงงานนี่มีแคลรี่บอยให้นะครับ มาทั้งหมด 5 คันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วขึ้นตัววิ่งให้นะครับ ราคาเนี่ยผมเรียนตามตรงราคายังไม่มาเลย ผมเดานะว่า 4 ปลาย 5 ต้น ไม่เกินนี้ 4 ปลาย 5 ต้นนะครับราคามันประมาณนี้แหละนะสำหรับเกียร์ออโต้นาวาร่าแต่รถเนี่ยผมไม่แน่ใจราคาขยับหรือเปล่าเพราะไมล์มันน้อยมากอะไมล์มัน 14,000 2 คันนะครับ แล้วก็มี 17,000 หรือเปล่า 18,000 ประมาณนี้นะ แล้วก็มี 20,000 นะครับ มีสีเทาดำคันนี้คันแรกครับ สีเทาดำและเป็นรถกระบะนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นประมาณ 3 จุดกว่าๆนะเริ่มต้น 3% กว่าๆนะครับ มีให้นะใครอยากได้รถกระบะมือ2นะครับล็อตนี้โคตรน่าใช้นะครับ4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์นะโป่งซุ้มล้อเท่ๆดูบึกบึนแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้ตัวแต่งเดิมๆแท้โรงงานให้แล้วนะครับ ราคาประหยัดผมว่าราคามันถูกอะนะป้ายแดงออกมาประมาณ 900,000 กว่าใช่ไหมผมว่าราคามันลงมาเกิน 50% นะป้ายแดงเกือบล้านอะตอนนี้นะครับ ผมว่า4 ปลาย 5 ต้นเอานะวันที่ถ่ายราคายังไม่มานะครับรถมันเพิ่งเข้ามาจอดนะครับ5 คันตะกี้เราดูเทาดำไปแล้วเนาะเดี๋ยวมีสีขาวอีก2 คันครับและสีดำ1คันเทาดำอีก1คันอ่ะให้ดูสีขาวกันก่อนสำหรับคันนี้ 7335 นะครับเผื่อใครสนใจนะนิสสัน Navara Black Edition 2.5 EL สภาพเนี่ยแรกรับเนี่ยคุณดูดินะครับสวยกริบอ่ะ 19.20 นะปี 19.20 รถยังไม่ล้างเลยคุณดูนะครับรถยังไม่ล้างเลยนะนี่เป็นพวกรถหน่วยงานนะไม่ใช่รถบ้านนะครับรถหน่วยงานนะครับมือเดียวประวัติศูนย์นะครับสวยน่าใช้ได้4ประตูครับ นาวาร่านี่มีแอร์หลังด้วยนะครับล้อแม็กลายเท่ๆชุดแต่งเดิมแท้โรงงานให้แล้วมีแครี่บอยให้พี่ๆครบๆแบบนี้นะใครไม่เอานะถอดได้นะครับใครไม่เอาแครี่บอยถอดได้นะครับแต่ผมแนะนำคุณเอาไปแล้วคุณไปถอดเองนะคุณเผื่อไปขายได้นะครับแครี่บอยนะเป็นแครี่บอยแบบไม่ได้เทอท้าด้วยคุณดูดินะครับมันพอดีหลังคานะครับขับขึ้นที่จอดรถห้างอะไรแบบเนี้ยได้นะครับมาทั้งหมด5คันใครถูกใจทะเบียนไหนนะทักมาหาผมนะครับ 0659513374 Line ID PEK 152 เป็นไงคันที่2ทะเบียนนี้ 7335 สวยไหมถ้าสวยถูกใจนะกดไลค์นะกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยช่องนี้ไม่ได้ลงบ่อยนะแต่ลงทีไรเด็ดตลอดนะแล้วผมให้นะพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปผมซื้อจากช่องผมไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์ที่ช่องนี้นะครับผมให้เลยฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1ปีซ่อมศูนย์ นิสสันน่ะทุกที่ทั่วประเทศไทยคุณเอาไปเข้าศูนย์ได้เลยอ้าวให้นะพิเศษสุดๆนะพิเศษกว่าใครนะครับมาดูคันต่อไปสีดำครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว4จุดนะครับกล้องถอยมีนะครับข้างหน้ามีจอทัชสกรีนด้วยนะสำหรับนาวาร่าสีดำคันนี้สีดำดูสวยเนาะนะดูบึกบึนนะครับดูบึกบึนแบบนี้ชุดแต่งเดิมแท้รอบคันรถหน่วยงานครับมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์เบาะหนังเกียร์ออโต้กล้องถอยจอทัชสกรีนครับคันนี้ทะเบียน3558เผื่อใครถูกชะตามันนะคันนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นตัววิ่งให้สำหรับคันที่3คันนี้นะครับใครสนใจสามารถทักไลน์หาผมครับ 0659513374 นะโทรเบอร์ได้ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้นะครับนาวาร่าเกียร์ออโต้นะครับ4ประตูยกสูงนะมีแครี่บอยให้แล้วด้วยนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนถูกกว่าป้ายแดง 50% นะผมว่านะมาดูคันต่อไปครับ คันต่อไปได้เป็นสีเทาดำนะไมล์เริ่มต้นแค่ 14,000 นะครับคันไหนเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งให้คันนี้3546นะทะเบียนใกล้ๆกันต่อๆกันได้เป็นสีเทาดำเหมือนกับคันแรกนะครับ Navara Black Edition 2.5 EL นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะเมื่อวานลง trailer มา5คันนะครับสีขาว2สีดำ1เทาดำ2นะถูกใจคันไหนนะอย่าพลาดกันทุกคันเป็นปีเดียวกันปี 19.20 ได้เกียร์ออโต้ครับ 2.5 EL ตัวแต่ง Black Edition กล้องถอยจอทัชสกรีนแคลิบอยมาให้ครบครันเหมือนกันนะเท่ๆแบบนี้นะครับสนใจทักมา มาดูคันที่ 5 คันสุดท้าย 7336 นะครับนิสสัน Navara Black Edition นะคันนี้ 7336 ครับ 2.5 นะครับ ตัว EL ตัวท็อปนะครับ กล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีชุดแต่งบันไดมานะครับเลอะๆหน่อยนะ มันเพิ่งเข้าแต่คุณดูดิ รถมันสวยมากเลยนะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยชนเลยนะครับ รถมือ 2 คัดเกรด A ประวัติศูนย์นะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวาง ใครสนใจนะนาวาร่านะครับ เข้ามาล็อตนี้นะ อย่าพลาดกันนะ 065 951 3374 ครับสำหรับนาวาร่าคันนี้เกียร์ออโต้นะไมล์เริ่มต้น 14,000ไมล์เยอะสุดแค่ 20,000 กว่านะครับมีแคลรี่บอยให้ครบแล้วเราได้เกรด A เข้ามานะครับ ทั้งหมด 5 คันนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับคันไหนรุ่นไหนนะก็สามารถทักมาได้นะครับสำหรับรถกระบะเพชรยนต์มีประมาณ 40-50 คันนะกระบะแคปมีนะครับออโต้ยกสูงอะไรต่างๆ แบบเนี้ยมีนะครับสนใจสามารถติดต่อหาผมครับ 065 951 3374 ล็อตนี้นะครับถ่ายให้ดูก่อนใครแบบยังไม่ล้าง ใครถูกชะตานะทะเบียนไหนคันไหนนะครับ สีดำสีขาวสีเทาดำทั้งหมด 5 คัน ไมล์เริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 กิโลนะครับ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคลิปนี้อาจจะจบไวหน่อยนะ เพราะว่ามาถ่ายให้ดูนะ ตั้งแต่แรกรับนะครับ ให้ดูสภาพตั้งแต่ก่อนปรับสภาพก่อนล้างนะว่ารถเกรด A นะมันเป็นยังไงนะครับรถเกรด A ที่เพชรยนต์มันเป็นยังไงนะ วันนี้ถ่ายให้ดูแล้ว หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ สนใจติดต่อหาผมนะครับ 065 951 3374 สำหรับนาวาร่าเนี่ยผมยังมีราคาเริ่มต้นประมาณ 300,000 กว่าบาท เป็นตัว cab manual ยกสูงปีประมาณ 19 20 18 อะไรแบบเนี้ยมีนะครับ แล้วก็มีที่พร้อมเลยก็มี manual 410,000มีนะ ปี 19 อ่ะนะครับ สีแดงนะ4ประตู manual ยกสูงนะครับ ตัว 2.5 2.5e นะครับ แต่ล็อตเนี้ยผมบอกเลยคุณได้ EL นะครับ ได้ EL คุ้มค่าคุ้มราคา เพราะอะไรหนึ่งเลย Airbag มีให้เนาะแอร์หลังมีให้นะครับ กล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีเบาะหนังมีนะครับ แล้วก็แคลรี่บอยมีนะ ชุดแต่งก็เดิมแท้รอบคันแบบนี้ ไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวง ถูกใจคันไหนทะเบียนไหน ทักมาคุย ทักมาสอบถามได้นะครับ เพชรยนต์ยังมีรถมือสองนะ ประมาณ 400 คัน ถ้าเฉพาะกระบะเนี่ยมีประมาณสัก 50 คันนะครับ Fortuner m i X เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะ ทักมาเดี๋ยวตอบให้นะ แล้วบอกเลยว่าโทรมาทักมาให้ราคาพิเศษนะอยากรู้ว่าพิเศษยังไงนะทักมาสำหรับรถกระบะ เดี๋ยวดูแลให้พิเศษครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถกระบะสวยๆเข้าใหม่แบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ หรือนะครับถูกใจคันไหนโทรมา 0659513374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยอัปเดตใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ